เอาเลยครับ เอ้ยเอาตึงไหมตึงไหมโอ้ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย
ลุ้นกันลุ้นกัน รุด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 
ค่ะ
เอาขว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 ากลับแบบนี้
ค่ะ
ลอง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 
เออโอ้ยเบน
เวลาจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราอีกครั้ง
ครอบครัวติดบ่อ
วันนี้เรามาติดบ่อไหนกัน
เรามาอยู่กันที่ เค หนึ่งหนึ่ง ลำลูกกาคลองสิบเอ็ดค่ะ
ใช่แล้วจากห่างหายไปนานเพราะว่าเราไปหลายๆบ่อทุกๆบ่อนะ
ใช่ คือว่าการตกปลามันแบบเออมีแบบท่องเที่ยวพักผ่อน
ใช่ใช่ใช่
เออวันนี้เราก็มาแบบเขามีรางวงรางวัลน่ะ
โปรเด็ด สำหรับเดือนนี้
เออ อะไรนะเจอแจกจบ
เจอแจกจบ
ตรวจตรวจอะไรวะ เอ ที เค เจอเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่คนละอันอันนั้นคนละอันอันนั้นเราไม่ติดอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ตรวจ
คือ เออ เราไม่ตรวจเราไม่มีวันติด ขีดเดียวหลบหน่อยสองขีดเขาจะเดินกัน
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็จะมีโปรโมชั่นนะช่วงนี้นะ
ครับผม
คืออะไรอะปลาบงปลาบึกช็อตที่นี่นะ
ครับ ครับ
ตกได้เออพันห้า
บึกช็อต ตกได้รับไปเลยพันห้า
เงินสดตรงนี้เลยอะ
เกี่ยวโฮมเกี่ยวหาง
ได้หมด
อ่า
เออมีปลาบึกช็อตปลาบึกยาว
ครับ ขอบึกยาวได้เท่าไหร่
ปลาบึกยาวเกินร้อยห้าสิบเซนขึ้นไปหนึ่งพันบาท
ครับ หนึ่งพันบาทโอ้โห
เออ ปลาบึกยาวหนึ่ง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 ร้อยสิบเอ็ดเซน
ความยาวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง่
ใช ใช่
หัวถึงปลายหาง
ใช่ ก็แปดร้อยบาทค่ะโอ้เจ็ดโล
ครับ ครับ
ห้าร้อยบาท
ครับ
สวายเมตรหนึ่ง
อ่า
ห้าร้อยบาท
ครับ
แล้วก็มีเสริมมานิดนึง
รางวัลพิเศษ
รางวัลพิเศษกระโห้สี่โลง่ายๆสิกระโห้สี่โล
ครับผม รับน้ำชากี่ขวดนะ
น้ำชาน้ำชาที่เป็นรูปอะไรสามขวดโอ้
ที่มีฟองอ่ะ เออสามขวด
ถ้าไม่ไม่ดื่มก็รับเป็นสองร้อยบาทได้
อ่า ใช่
เออแจกทุกวัน
กำลังบอกว่าถ้าไม่ดื่มเดี๋ยวส่งมา
เดี๋ยวดื่มให้เดี๋ยวดื่มให้
<laughs> ได้เสมอ ได้เสมอ
ไปอย่างนี้เราวันนี้เราก็มาตามหากัน
ใช่ครับ
ว่าจะได้ติดรางวัลกับเขาบ้างไหมนะอืม
อืม นะ แล้วก็
วันนี้ก็บรรยากาศดีพายุเข้าเหมือนเดิมมาทีไรกูฝนตกทุกทีกูสามาหน้าร้อนแล้วนะ
<laughs> ตาธรรมดาตาธรรมดา
เออเป็นเรื่องปกติค่ะภูมิอากาศ
เจ๊มาก็ต้องชุ่มฉ่ำหน่อย
อ่าสดชื่นกันไป
อ่า วันนี้อุ้มก็ไม่ได้ตก
ไปทำวัคซีนมาค่ะ
อืมพิษสุนัขบ้าเข็มสาม
เข็มสาม ก็ให้เขาพักผ่อนไปมานั่งชิวๆกันไปก่อน
ใช่ใช่
ไปเรามาหาผลงานวันนี้กันดีกว่าที่บ่อ เค หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ลำลูกกาคลองสิบเอ็ด
กับค่าคันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีผสม หัวเชื้อครอบครัวติดบ่อพลังเขียวกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพลังเขียวนะ
อ่าพลังเขียว แล้วก็
เอามาเทที่บ่อกัน
มาอยู่ที่ เค หนึ่ง หนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับอ่า หัวเชื้อหนึ่งขวด น้ำครึ่งลิตร
หรือใครจะชอบหอมมาก หอมน้อยก็ผสมเพิ่มกันได้ค่ะ
ใช่
จะฉีดพ่นแต้มได้หมด
ครับอันนี้เราก็
เหยื่อที่นี่เขาเป็นยังไง
ขนมปังอ่าโฮลวีต ค่อนข้างที่จะใหม่สด
ไม่แห้งนะนุ่มๆหน่อย
ครับ ก็เป็นหัวเชื้อเข้มข้นครับผสมน้ำแล้วก็ไม่ต้องผสมอะไรแล้ว
อืม
น้ำก็ขอให้เป็นน้ำบ่อ
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นคลอรีน
นะ ใช่เนี่ย
มันเป็นกลิ่นที่ปลาอาศัยอยู่อยู่แล้วอ่ะ
ใช่
อืม เพราะว่าบางคนถามว่าทำไมต้องน้ำบ่ออะไรอย่างเงี้ย จะเป็นน้ำคลอรีนได้ไหม น้ำจากก๊อกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่มันจะมีกลิ่นคลอรีนนะ
ใช่ใช่
อืมแค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะ ผสมง่ายๆครับ โอเคไปเจอกัน ไม่ได้ถ่าย
<laughs> ไม่ได้ถ่าย
เพราะว่าเพราะว่าทุ่นมันเดิน
อันนี้เก็บ อันนี้เก็บมา
ทุ่นมันเดินแต่ไม่จมทุ่นไม่จม
เอาส่งไปครับ <laughs> เราก็นึกว่าไอ้นี่นะเหยื่อแน่น
อ่า
อ๋อเปล่า โดนส่งมาครับ
วัดหน่อยก็ได้ <laughs> เก๋วัดอะไรไง
ป้านินมัน
นินด้วยเหรอ
ไม่รู้
มีทอดกระเทียมนะ ตัวที่สี่มาแล้วค่ะ
ปากบนด้วย
ตัวที่สี่มาแล้วครับ
ต่อเลยครับ เอ้ยเอาตึงไหมตึงไหมโอ้ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เงินเจ้าของบ่อหรือเปล่าครับ เราติดตามกันครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
<laughs> สวายเม็ดหนึ่งก็เอาแล้วบอกเลยวันนี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยใส่ดีใส่ดี
อ้าวเฮ้ยปิดปีก
ปัดท่อ
ยอกยอก
<laughs> เอาไปปล่อยเบรกเบรกเบรกหวานหน่อย สู้สู้ข้างหน้าอีกแล้วครับ หนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งไหม
ไปได้ ไปได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไหมครับ ตัวแรกได้วัดแล้วค่ะอุ้ย
โอ้ ย
ร้อยเซน
ร้อยเซนพอดี
เออเก้าสิบเซนร้อยเซน
ไม่เป็นไรตามหากันต่อ
ไปเด็กตัวแรกมาละขอบคุณค่ะ
ขาดอีกคลิกหนึ่งปล่อยครับ
ไปเลยค่ะ
ครับปล่อยเลยครับ
หากันต่อค่ะ
มัน นี่ทรงบุกอ่ะเจ๊
อืม
เนี่ยไซส์นี้เลยนะ
เราโดน เราโดนส่งถล่ม
อือหือ
ไม่ทันไม่ทันนะ <laughs> ตกใจหมดเลยนะ เอาสวายเอาสวายไซไซส์เมตรมาโชว์ก่อนนะ <laughs> อืมยกขึ้นมาเลย <laughs> หากันต่อค่ะ สมกึกสมกักอยู่นั่นแหละมีตัวปะเนี่ย
เออ เอา
เฮ้ยยังตึงอยู่นะ สู้แล้วไง
<laughs> อื้อหือ หวาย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  อาเจ๊ช้อนหน่อย อื้อหือ
ใจเย็นดิโอ้โหเปียกหมดเลยกู
นะ ครับ ปล่อยกันมาอดตกอดมาตกไม่ได้
ใช่ใช่แวะมาแล้วมาโปรโมทหูเขามีกิจกรรมดีๆอ่ะ
อืม นะ
เออ
มาตามหากัน
ดูอากาศดิขมุกขมัวอีกแล้วเมื่อคืนฝนก็ตกหนัก
เออ เฮ้ยอย่าง คือแจกทุกวัน
เออ มีตอนเนี้ย ตกได้ก็ รับแจกจบไปเลย
เจอแจกจบ
เออ
ว้าวโปรโมชั่นดีๆนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปให้ว่ามีอะไรบ้าง
กับ ทาง K สิบเอ็ด ครับผม
เคหนึ่งหนึ่งมาตามหากัน
โอเค
วันนี้ก็โอ้โหออกไปสองรางวัลละ
อืม
แต่วันนี้อากาศค่อนข้างปิดไง
ครับ
โดนส่งถล่มไปละวันนี้ขอโควต้าไว้สิบกว่าตัวครบแล้ว
<laughs>
แมง โอ้โห
โดนแล้ว
สว่าง
หวนนะ บึกป่ะ
อืมเดี๋ยวก่อน สว่าง กินข้าวหุง
<laughs> มันเหมือนบึกนะ
สว่าง
สวายเหรอ สวายไซส์สวย
คันนุ่มดีวะ คันใช้ได้เลย ขนาดสวายยังคันโง้ขนาดนี้
อืม
หูหลุด หูขาด
ไม่เห็นตัวอีกแล้ว
ง้างก็ ไหว
<laughs> แต่ดูดิ
เบรกเบาๆ ค่ะโหลดโหลด เฮ้ย เจ๊ขอโทษ
ไป ตัวก็ไม่ค่อยได้ ทำเบ็ดง้างอีก
ง้างเลยกู
บอกแล้วต้องมี
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลุด เฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดโอ้โหเฮ้ย น้องได้จากเราไปแล้ว
ไอเจ๊ บ่นอะไร <laughs> วิ่งไม่ทัน
หมายิ่งกินยากๆอยู่อะ เดี๋ยวไปไปวัดไม่ทัน
<laughs>
ป้าหนีไปเลยอ่ะ เออ
เป็นอะไรของเจ๊วะ
นี่เตะตีเอวเคล็ดแล้วเนี่ย
เออ เอาไปติดตามกัน
เออกินยากจริงวันนี้
<laughs> เออดูท้องฟ้าเลย
อยู่ไหม
บ่อยั่น
<laughs> อยู่ไหมครับ ต้องต้องเอาตัวก่อนนะปลาระแวงมาก ไม่อยู่เหรออะไรอ่ะ โอ้โหเว้ย
วันนี้อะไรวะเนี่ย
เออ เราโดนปลาหลอกกินขนมปัง อะไรนะ เออ เราโดนปลาหลอกกินขนมปังนะวันนี้
เออ มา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 
เอาตัวให้เอา
ไหนหมดเวลา
เออเอาไอตัวที่แอบกินขึ้นมาให้ได้ดิวะ
เออ มา เก๋โดนแล้ว
ไม่รู้ของใครอัดก่อน
<laughs> ไวด้วย
อุตส่าห์รอตั้งนาน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาอีก โอเค <laughs> แมสวัดแมส
โอ้โหแบบว่ากินวันนี้ปลากินยากจริงๆกินแล้วระแวงด้วย
อืม อืม
ยังไม่หมดเวลาครับหากันต่อครับ
จัดไป
โอเคขอบคุณครับปล่อยเลยครับ โอ้โหกว่าจะได้ตัว
เนี่ย
แบบอะไรนะลอกร้องลอกลอกร้องหาตัวไม่เจอ <laughs> อากาศมันเย็น ตี
มันเย็นเลยเนอะ
เออวันนี้เย็นเลยอ่ะ
มันปุ๊บ มันเย็นเลย
อากาศมันมืด
คือแบบว่ามันขมุกขมัวมา
มันก็มีผลอะต่อปลาหนัง
เออ ใช่
อืมอากาศเปลี่ยนอากาศแบบจากร้อนจัดแล้วแบบฝน
ครับ อืม
แล้ววันนี้เย็น
ไป เดี๋ยวไปโตต่อเหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง ครับ วัดไปรูดเรื่อยเลยเนี่ยเจ๊โดนอีกแล้ว ไอ้นี่ได้ทุกคันเลยนะ
เออได้หมดมาเถอะจะเป็นเมตรกูได้หมดนะใครก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม
สบาย
<laughs>
เออ
ตัวอะไรตัวอะไร เป้ากระโห ได้ตังค์แล้ว เอาใส่น้ำไว้
ถึง
อ่าใกล้เคียง โอ้โหย มาแล้วเว้ยไอ้
สามโลเท่าไหร่โอเค
สามครึ่ง
สามโลครึ่งเหรอ
โอ้โหย สามสองอ้าวไปปล่อยครับ ยังไม่ได้เบลีย
โอ้ยนึกว่าจะมีเมาแล้ววันนี้
ขาดไปแปดขีด
<laughs> ก็มีลุ้นทุกตัวเออล่องดังขึ้นมานี่มันลุ้นทุกตัวว่าจะได้อะไร
เออเออเออมัน ใช่ใช่มันเป็นเกมไง
อืม
มันลุ้นทุกตัว
อืมแต่เมื่อวานเฮ้ยวันนี้ก็ออกเยอะนะ
สนุก เออเออเออ
มีพี่ก็ได้ บึกหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันนี้รางวัลก็สองสองตัว
อืม สองตัว
แล้วก็กระโห้กระโห้สี่โล
กระโฮ อ่า
ก็อีกหนึ่ง
ออกมาตามหากัน
อืม
ครับผม
อยู่ไหม
โอ้
อยู่ อยู่ครับ
ครับ
มาลุ้นกันค่ะ บอกไม่ไล่แล้วก็ไม่กลับนะบอกเลย
ว่า
โอ้ยทางนู้นบึกแน่เลย
อุ้ย ตัวอะไรวะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
สวายเมตรเหรอ
อุ้ยสวายใหญ่อ่ะ
สวายเมตร ได้สวายเมตร ได้สวายเมตร
อุ้ยสวายใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงนะเฮ้ยสายใหญ่สายใหญ่
แต่ได้ตาเขาไว้เนาะ
บิ๊กสัก เอ้ยมี มีลุ้นทุกไม้
สวายเมตรครับ
เออหนึ่งเมตรได้เท่าไหร่นะห้าร้อย
หนึ่งเมตร ห้าร้อย
ห้าร้อย
อุ้ยลุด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 
ก็วิ่งขาด
เอาคว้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 ากลับแบบนี้
เอาเอาเอา
ถอน
เกือบแล้วมึง
จับจับสวิงยังทำของคนอื่นเขาหลุด
แล้วรูมันอยู่ไหนยังไม่รู้
ตายแล้วเจ๊
ตัวใหญ่ บิ๊กหวายครับ นี่ครับอุ้ยไงล่ะสวายหนึ่งเมตร
โอ้โห หนึ่งเมตรจ้า
สุดยอด หน่อย เราทำสำเร็จแล้วนะคุณอาทิ
จัดไป
ตย์
กินข้าวอร่อย
โอ้ยไปหลับสบายแล้ววันนี้กลับบ้านได้ละ สุดยอดค่ะเก็บตังค์ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวหายเดี๋ยวปล่อยลงไป
เอาเหรอจะปล่อยป้ากลับบ้านแล้วเนี่ยเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อน
ขอบ ขอบขอบคุณน้องเบนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอ้ยอะไรกันวะ เฮ้ยแต่มันร้องลั่นเลยนะเว้ย
เรียกว่าอากาศดี
อืม
โอ้เย็นเลยอ่ะ
เย็นเย็นจริง ของน้องเบนค่ะ น้องหวายน้องหวายกดได้เลยปะ กดปะกดได้ปะ บึกน้อยเหรอ
ไอเนี่ย
กระโห้
โอ้
แต่กระโห้มันก็ต้องใหญ่มากอะถ้ามันดึกๆขนาดนี้
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่น่าจะบึกน่าจะบึกน้อย
หวายเหรอ
เรามาดูกันดิ
ใหญ่เหรอ
เออ สวาย
หวายเมตร
สวายใหญ่สวายใหญ่ อืมตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะมีโดนอีกอ่ะเออโอ้ยเบน
เวลาจ้า
สวายอย่างนี้ไงก็โดนเกินอยู่แล้วพี่
นะ
เวลาจ้าไง
โอ
เป็นไง
้ ยสวายนี่ครับ ตัวที่สอง โอ
ไง้
อ่าเงินรางวัลต้องแปะครับนี่ครับตัวที่สองครับชิวๆไปวันนี้นะโอ้ก็ยังจ้วง สวยงามค่ะ สวายเมตร มาตามหากันค่ะห้าร้อยบาท
สองตัว
ว้า
หนึ่งพันบาท
วชิวอ่ะชิว
ข้าวต้มไป
ไป
ไป
กลับบ้านเดี๋ยวรออะไรมาไปไปไป
กลับบ้านกัน
ขอบคุณครับ
โอ้ย
นะสำเร็จนะ
นึกว่าจะหงอย
หลับสบายบึกไม่ได้สวายก็มีเว้ย
โอ้ย เออแต่ตั้งแต่เช้านะ
นะ
โดนส่งโจมตีไป
ใช่
เป็นสิบสิบตัวโดนคันเดียว
โดนอยู่คันเดียวเออ
เออนะตกกันอยู่สองสามคันโดนอยู่คันเดียว
เราก็โดนหลอกกินไปหลายไม้อยู่
เออแล้วก็ได้บึกมาตัวหนึ่งบึกก็
อืม
ได้อ่าหนึ่งร้อยเซนเขาเอาหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
อืม ใช่
ใช่ไหมก็พลาดไป
ก็แบ่งให้ให้น้องๆไป F ทรง เอฟ ซีมาวันนี้ก็ได้ไปหลายตัวอยู่
ใช่ เมื่อกี้เจ๊ได้
ก็โห
กระโห้ไป
ยังขาด
ขาดไปเจ็ดขีด
ก็ยังขาดอยู่
ขาดไปเจ็ดขีดนี่ฮะ
เออ
สวายหนึ่งเมตร โดนจนได้ นะ ฝากไว้ด้วย กับโปรโมชั่นสุดฮอตนะที่บ่อ K11
เดือนนี้สุดครับ เออ
ครับผมแล้วก็
เริ่มตั้งแต่เดือนนี้นะไม่ยังไม่มีกำหนด
ใช่
เพราะว่ามาตกได้เรื่อยๆช่วงนี้อยากแจกอยากแจก
แล้วก็อย่า แล้วก็อย่าลืมจ้ะนี่หัวเชื้อครอบครัวติดบ่อมีวางจำหน่ายที่บ่อแล้วนะจ๊ะ
ได้เลยมาตามหากันค่ะโหวันนี้ปลากินยากจริงๆยอมเลยอ่ะ
อืมคือ คือมันตกเย็นแล้วก็มันก็เย็นเลยอ่ะมันหนาวเลยวันนี้หนาว
อืม อืม
แต่เราก็หาตัวจนเจอครับผม
นะ เอาคลิปสนุกสนุกโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้ชมกัน
นะ นะเกือบแล้ว
พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
โอเค
ป่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้ก็บ๊ายบายกับบรรยากาศบ่อ K สิบเอ็ด ค่ะ เค หนึ่งหนึ่ง เขาเหรอ เฮ้ยของเขาเหรอ ยังยังไม่รู้ว่าของใคร เราก็ไม่ว่าที่สุด
อ่ะอีกสักพักก็กลับกันแล้วเนาะ ครับ
หมดถังอ่ะ
อืมอืม
กิจกรรมหมดแล้วอยู่ไหมอ่ะ
<laughs> เจ๊ มาอยู่แล้ว
นี่สวายหรือบึกวะเนี่ย
เอา สวยแล้วไง อะไรของเจ๊เนี่ย ติดอะไรมาก่อน เจ๊ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้องว้ามาป่านนี้หมดโปรแล้ววะเฮ้ย นี่แล้วนะอุ้ย
กระโห้ไอ้ยบึกเหรอ
บึกช็อต
ใช่เหรอ
ช็อต บึกช็อตแต่ไม่ใหญ่ไงเคยเห็นเปล่า ดูหัวดิไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้ว
ตาย ตาย ถึง ถึง
ชอบ
ถึงช็อตก็ไม่ได้ตังค์นะกิจกรรมก็ปิดสองทุ่ม เอามาถ่ายรูปกับปลาก่อน ดีเจกูถ่ายรูปได้คือรูปกับปลาแล้วเว้ย
แต่ไม่ได้รู้กับตังอ่ะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้รู้กับตังอ่ะ
<laughs> ไปไปน้อง แหม
มันต้องโดน
นอกเวลามึงงี้อีกที
แม่งเอ้ย เอาไม่พูด